ต้นชะอมไม่ควรให้สูงมาก ต้องตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มอยู่ตลอดเวลา ไม่ควรให้สูงเกินหน้าอก เพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยว หลังจากที่เราตัดแต่งแล้ว เราก็รดน้ำให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วชะอมก็จะแตกยอดให้เราเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ชะอมต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณสิบปีแล้วก็ตัดแต่งและเก็บยอดกินตลอดทั้งปี บริเวณที่ปลูกก็ปลูกบริเวณหลังบ้าน ชะอมก็จะโดนแดดประมาณครึ่งวัน ชะอมก็อยู่ได้แล้ว ปกติชะอมชอบแดดต้องโดนแดดตลอดทั้งวัน แต่แดดครึ่งวันผักชะอมก็พออยู่ได้ และเจริญเติบโตให้เราเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ก็ตัดแต่งกิ่งชะอมจนเกลี้ยงแล้ว กิ่งชะอมที่ตัดแต่งเราก็มาเด็ดยอดอ่อนไว้ทำกับข้าว สำหรับใบแก่และกิ่งก้านของชะอมก็นำไปทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ค่ะ กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้โซโล ใช้ตัดใบไม้ ตัดกิ่งไม้ ตัดผัก ตัดผลไม้ เช่น ตัดมะเขือ ตัดแตงกวา ตัดถั่วฝักยาว ตัดถั่วพู แล้วก็เนี่ยตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดใบไม้นะคะ คมกริบเลยค่ะ ใช้มาหลายปีแล้วเห็นไหมคะ ใช้จนเก่าแล้วเนี่ย ใช้ดีมากเลยนะคะ เวลาใช้เสร็จมีที่ล็อกด้วยเห็นไหมคะ ล็อกเก็บจะได้เรียบร้อย สนใจสั่งซื้อกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้โซโล กดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ